การครับการก่อสร้าง สะพาน ทางด่วนครับพระรามสามบ้านแพ้วพี่น้อง ทั้งคุณที่เป็นฝั่งกรุงเทพครับพี่น้อง ที่ข้ามนี่แหละข้ามเจ้าพระยามานี่แหละครับ การก่อสร้างล่าสุดพี่น้อง พื้นสะพานเพิ่นก็ ขึ้นแล้วครับพื้นสะพาน ที่เป็นสลิงโอ้สูงครับพี่น้องคุณ งามงามพี่น้องโอ้โหสุดยอด กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับ อัปเดตการก่อสร้าง สะพาน พระรามสามบ้านแพ้วพี่น้อง ทึ่งใหญ่ทึ่งยาวเขาว่า มึงเนี่ย สร้างแล้วนี่จะเป็นโอ้แล่นมานะครับนี่ ถ่าย กลางคืนนี่เปิดไฟนี่สวยงามนี่พี่น้องนี่ เห็นบ่วิวน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา สวยงามครับสวยงามอัปเดตล่าสุดครับ สวัสดีครับพี่น้องอัมพรสว่างแดนดินครับ สวัสดีครับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ให้กำลังใจไปโดน อัมพรสว่างแดนดินขอบคุณหลายๆครับทุกการติดตาม เพื่อนใหม่กับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ สองสามมืออัมพรสิไปเยี่ยมไปยาม เพื่อนใหม่ให้น้ำใจกำลังใจไปโดนครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อติ้งติ้งกดสองเทียพี่น้อง ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพราะว่าช่วงถ่ายคลิปนี่เขาจะย่างไปย่างมาก็เลยต้องปิดแมสไว้ ไปครับไปมือนี่ไปเบิ่ง การก่อสร้าง เอ่อเส้นพระรามสามบ้านแพ้วพี่น้องช่วง พระรามสามบ้านแพ้วตอนนี้ผมอยู่ราชบูรณะพี่น้อง ก็ติดการก่อสร้างอยู่ฝั่งราชบูรณะฝั่งธนครับพี่น้อง ไปไปเบิ่งน้ำกันครับว่าเป็นยังไง ด้านหน้าผมจะเป็น ฝั่งราชบูรณะครับฝั่งธนบุรี การก่อสร้างเงินไปฮอดไซแล้วพี่น้อง มันก็สร้างได้หลายครับ เห็นป่ะครับพี่น้อง พระรามสามบ้านแพ้วพี่น้อง ฝั่งธนนี่พื้นที่บ่ค่อยมีพี่น้อง พื้นที่มีหน่อยในการที่ถ่ายทำคลิป ก็ เบิ่งจาก ฝั่งธนแล้วก็เดี๋ยวข้ามไปเบิ่ง ฝั่งกรุงเทพพี่น้องทั้ง พระรามสามว่าเป็นยังไง ใกล้สิแล้วไป เพิ่นสร้างได้หลายบันไดแล้ว เห็นว่าพี่น้อง พื้นสะพานก็ได้หลายเติบครับพี่น้อง ได้หลายเติบได้หลายเติบ ไปครับ ก็ติดตาม เบิ่งแถวราชบุรณะแล้วก็ข้ามไปเบิ่งฝั่งกรุงเทพพี่น้อง การก่อสร้างทางด่วนพระรามสามบ้านแพ้วพี่น้อง ช่วงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ก่อสร้างครับพี่น้อง สายพระรามสามบ้านแพ้วครับฝั่งราชบุรณะ ได้หลายเลยพี่น้อง ทางด่วนพระรามสาม บ้านแพ้วครับพี่น้อง ฝั่งบุราชบุรณะฝั่งธนบุรีครับพี่น้อง ได้หลายได้หลายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับพี่น้องเด้อ ตามกันครับ การก่อสร้างครับโอ้เพิ่นสร้างได้หลายเลยพี่น้อง สร้างได้หลายสร้างได้หลาย งามงามพี่น้องงาม โอ้ขันแล้วเนี่ยก็จิต สวยงามเลยครับ อันนี้ฟังพระรามสามครับเอ้ยโบแมนฟังราชบุรณะพี่น้องไปไปตามกันครับ ช่วงนี้อยู่ฟังพระรามสามกับพี่น้อง ช่วงราชบุรณะ นะครับมันสร้างได้หลายแล้ว นี่แหละครับแลนด์มาร์ค เป็นธนาคาร ใหญ่แล้วครับของไทยเฮานี่แหละครับ ด้านในจะเป็นสะพานแขวนเก่าครับพี่น้อง เป็นการ โอ้ครับมึงเนี่ย กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ อันนั้นพื้นสะพานเลยพี่น้อง ที่เป็นกล้องกันบ่ พื้นสะพานนี่น่ะ โอ้โห งามงามพี่น้องงาม โอ้แต่มันเป็นแล้วนี่ก็จิ เป็นถนนที่สวยงามเลยพี่น้อง อัมพรมาอัปเดตล่าสุดครับพี่น้อง คุณเพิ่นใส่สลิงขึงอยู่พี่น้อง โอ้โห จำจำเลยพี่น้องงามงามงาม สร้างแล้วก็ดิสุดยอดอีหลีพี่น้องนี่ โอ้ยงามงามเลยพี่น้อง บรรยากาศอยู่ฝั่งราชบุรณะครับพี่น้อง มึงไง สร้างแล้วนี่โอ้ยสวยงามดีพี่น้อง งามอีหลีครับ ไปครับไปตามต้อนครับ เบิ่งฟังราชบุรณะไปเบิ่ง ปุระฟังกรุงเทพเฮาครับพี่น้อง ไปครับ งามงามครับพี่น้อง ฟังราชบุรณะครับพี่น้อง พระรามสามบ้านแพ้วกลางเจ้าพระยาเลยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับทุกการติดตามพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ ไปพ้อกันฟัง กรุงเทพครับพี่น้องว่าจะเป็นยังไงงามงามครับ ฟังราชบูรณะ เลยพี่น้อง สุดยอดเลยครับการก่อสร้างเส้นพระรามสามบ้านแพ้วพี่น้อง พื้นสะพานขึ้นแล้วครับพื้นสะพานขึ้นแล้ว ถ้าคุณจะเป็นฝั่ง กรุงเทพครับพี่น้อง วิวบรรยากาศเจ้าพระยาพี่น้อง การครับการก่อสร้าง สะพาน ทางด่วนครับพระรามสามบ้านแพ้วพี่น้อง ทั้งคุณจะเป็นฝั่งกรุงเทพครับพี่น้อง ที่ข้ามนี่แหละข้ามเจ้าพระยามานี่แหละครับ การก่อสร้างล่าสุดพี่น้อง พื้นสะพานเพิ่นก็ ขึ้นแล้วครับพื้นสะพาน จะเป็นสลิงโอ้สูงครับพี่น้องคุณ งามงามพี่น้องโอ้โหสุดยอด กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับ อัปเดตการก่อสร้าง สะพาน พระรามสามบ้านแพ้วพี่น้อง ทึ่งใหญ่ทึ่งยาวเขาว่า มึงเนี่ย สร้างแล้วนี่จะเป็นโอ้แล่นมานะครับนี่ ถ่าย กลางคืนนี่เปิดไฟนี่สวยงามเลยพี่น้องนี่ เห็นบ่วิวน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา สวยงามครับสวยงามอัปเดตล่าสุดครับ อันนี้ฟัง ราชบูรณะพี่น้องเนี่ย ราชบูรณะ ก็สร้างสร้างสร้างข้ามกันไป ไปเชื่อมกันอยู่ครับ พระรามสามครับรัชดาภิเษก มาพี่น้อง เห็นวิวเจ้าพระยาอย่างงามเลยเลยครับ สวยงามครับ สวยงามครับสวยงาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับอัปเดตล่าสุดการก่อสร้าง เห็นบ่ครับคุณ ทั้งปุ่นกับเคียนทำงานในทั้งเทิงครับพี่น้อง อันนั้นเส้น ทางด่วนครับอันนั้นพระรามเก่าพี่น้อง ผ่านแขวนเก่า เห็นบ่ สลิงแขวนเนี่ยสะพานแขวน สะพานแห่งแรกครับที่ใส่สลิงแขวน บ่พี่น้อง ล่าสุดครับอัปเดตล่าสุดครับ ขอบคุณครับ ไปไปตามกันต่อบ้านนี้ ว่าสิเป็นจังไดไปครับ หลังจากที่เราชมบรรยากาศการก่อสร้างครับ ทางด่วนสายพระรามสามบ้านแพ้วฮะจากฝั่งธนบุรี วันนี้เรามาชมฝั่งกรุงเทพมหานครครับ ช่วงถนนพระรามสามครับ ว่าการก่อสร้าง ทางด่วนพระรามสามบ้านแพ้วคืบหน้าไปถึงไหนครับก็ติดล่าสุดครับสิงหาคมครับท่านผู้ชม เบิงฟังทนแล้วครับพี่น้องมาเบิงฟัง กรุงเทพครับ พระรามสามบ้านแพ้วครับ อัปเดตล่าสุดครับกรกฎา สิงหาแหละครับพี่น้อง คลิปก่อนๆผมตามติดกรกฎาตอนนี้ผมมาตามติดสิงหา ว่าการก่อสร้าง เป็นแบบไหนครับพี่น้อง คืบหน้าไปฮอดไซแล้ว ทางด่วนสายไหมครับ ส่วนต่อขยายครับ พระรามสามบ้านแพ้วพี่น้อง อันนี้อยู่ฝั่งฝั่งกรุงเทพครับช่วงพระรามสาม หลังจากที่เราชม เบิ่งบรรยากาศอยู่ฝั่งธนครับ แถวแถวราชบูรณะครับพี่น้อง ทางด่วนพระรามสามบ้านแพ้วครับพี่น้อง ช่วง ถนนพระรามสามครับรัชดาภิเษกพระรามสามพี่น้อง อัมพรสว่างแดนดินภาคเกาะติดครับ ตามติดการก่อสร้างเห็นความคืบหน้า พระรามสามบ้านแพ้วครับช่วง <coughs> พระรามสามครับข้ามไป ราชบูรณะ ตอนนี้อยู่ พระรามสามพี่น้อง เบื้องลาดทั้งฟังทนฟังราชบูรณะแล้วก็มา ก็ติดช่วง พระรามสามครับพี่น้อง เบื้องบรรยากาศก่อสร้างครับช่วงถนนพระรามสามพี่น้อง สายพระรามสามบ้านแพ้วพี่น้อง ก็ติดการก่อสร้างครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยเด้อครับเด้อพูดคุยกัน เบิ่งครับพี่น้อง เพิ่นสร้างได้หลายเติบแล้วครับ หลังจากที่เราเบิ่งฟังธนบุรีมาแล้วพี่น้อง บรรยากาศ อัปเดตความคืบหน้าการก่อสร้างครับ เพื่อเพื่อ พี่ๆน้องๆที่ได้หูได้เห็นว่าการก่อสร้างเส้นพระรามสาม ช่วงข้ามเจ้าพระยาครับจาก พระรามสามไป ราชบูรณะหรือจากฝั่งบูรณะราชบูรณะฝั่งธนมาฝั่งกรุงเทพพี่น้อง พ่ออัปเดตให้เบิ่ง พระรามสามบ้านแพ้วพี่น้อง ทางด่วน ได้ลายแล้วครับ พื้นสะพานเท่แล้วครับพี่น้องผม งามงามพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เสร็จเสร็จแล้ว ขอบคุณ ทุกการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับพี่น้องเด้อ พรสว่างแดนดินขอบคุณหลายๆครับ เบื้องการก่อสร้างเส้นพระรามสามบ้านแพ้วพี่น้อง สุดเห็นบ่ครับ ขบวนเพิ่น พระรามสามบ้านแพ้ว ก่อสร้างพี่น้อง ล่าสุดครับสิงหาคมมาเป็นยังไง ขอบคุณครับทุกการติดตาม พบกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายสวัสดีครับ สวัสดีครับ กดไลค์กดไลค์กดกระดิ่งติ้งติ้ง